สวัสดีค่ะ นี่มากินตำบักหุ่งรอบรอบเที่ยง รอบบ่ายตำบักหุ่งหมูยอ แล้วก็มีผักนี่ ใผเคยกินแหน่ เอามาหมดก้านเลย บ่แม่นบอนนะจ๊ะนี่มันนี่นี่ทูนไปตัดมาสดๆเลย มีทูนมีบักหุ่งเหี่ยว นี่ผักพาย ดอกมันพู้นดอกยาวแรง หมูยอนำจ้ะ นี่ หมูยอทอดมาเรียบร้อย อ่ะมาเริ่มกินกันจ้ะนี่ทูน บ่คันเลยจ้ะนี่ คือบอนแต่ว่าบ่คัน ก็น่าสิเคยกินกันอยู่ค่ะสำหรับใครที่บ่เคยกินนี่เป็นแนวนี้ หวานหวาน อืม สดๆกรอบๆเลยจ้ะ อืม ไว้ส้มตำแซ่บ อืม อืมก็หวานครับ เก็บมาสวนแม่ สดๆเลย ตำบักหุ่งก็แซ่บคักตำเองนะจ๊ะ อืม ข้าวเหนียวก็มี <coughs> มาเลยจ้ะมากินนำกัน อืม ผักพาย เก็บมาอันเดียวเก็บมาหลายแล้วกินบ่หมด ปลูกไว้เองเก็บกินทีละยอด อืม